นี้น้อง ตุ๊กตาเด็กผู้หญิง
ผู้หญิงน่ารักใส่กระโปรง
ค่ะ
น่าคุณรัชดาน่าจะทำตุ๊กตาผู้ฉิงเนี่ยผู้ฉิง
กระเทย
ชื่ออีปรี ไป
ค่ะ น้องกรีนนะคะ
น้องกรีน
เห็นมันอยากกินหมี่กรอบ ค่ะ
และน้องน้ำแข็ง
อยากจะขอมิกเซอร์น้องน้ำแข็งเนี่ย ค่ะ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณนะคะเดี๋ยวค่ะยังไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวเราก็ขอเชิญให้คุณรัชดาพุ่มสุวรรณอยู่บนเวทีนี้นะคะและแน่นอนยอดเงินที่เราได้แจ้งให้ทราบนะคะวันนี้ค่ะเราก็มีตัวแทนจากน้องๆสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดขึ้นมารับนะคะต้องขอเชิญน้องๆวันนี้เป็นตัวแทนของทั้งบ้านเลย5คนนะคะรวมทั้งคุณครูด้วยขอเสียงปรบมือต้อนรับเด็กๆด้วยจ้า ลูกมาทางนี้ลูกมาทางนี้ค่ะ
เดี๋ยวพี่ตี้จะถือป้ายให้
มาทางนี้นะ
ไม่ดูเหมือนคุณท็อปทำคนเดียวเลยเนาะ
กินเครื่องดื่มบำรุงกำลังไหม
อะไรคะ
กินแรงอ่ะ
เอ๊ะมันด่าเรานะเนี่ย
ต้องไปทางด้านนู้นนะคะเดี๋ยวพี่จะเดินไปเองนะคะ
อะไร ให้ใครมอบฮะคุณไปไหน
ฮะ ตัวแทนค่ะนี่ค่ะน้อง
ตัวแทน AF เชิญลูกใครลูก
เอาถือเถอะลูก ปอประตูน้ำมาลูก น้องปอมาปอนะคะปอกับฝ่ายหญิงใครฮะ
ปอมาด้วยปอ
เร็วเร็วมาใครอยู่ใกล้มาเลยลูก
มายืนลูกข้างหน้าลูกมาเลยลูก มายืนรับเลยลูกยืนรับอาจารย์เชิญค่ะน้องๆค่ะแปลกระเป๋ามาใกล้หน่อยค่ะแปลกระเป๋ามาใกล้หน่อยค่ะแปลกระเป๋ามาใกล้หน่อยค่ะ
ค่ะ
และนี่คือภาพนะคะของการส่งความสุขปลายปีนะคะของรายการ Speak Out และ AF7 ขอบคุณนะครับ
น่ารักมาก
สำหรับเงินที่มอบให้ทั้งหมด 71,750 บาทครับ
โอ้โหเอาเดี๋ยวให้อาจารย์นะคะที่เป็นตัวแทนนะคะจากสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะคะกล่าวอะไรสักนิดนึงค่ะ
ในนามของสถานสงเคราะห์เด็กชายบ้านปากเกร็ดนะคะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กรุณามอบสิ่ง เหล่านี้ให้กับเด็กๆน้องๆทุกคนนะคะและเราจะนำเงินส่วนนี้ไปเป็นทุนการศึกษาของเด็กต่อไปค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากครับ และไม่ใช่แค่นั้นนะครับของที่วันนี้ทุกคนแฟนคลับของ AF นะฮะทุกคนนำมาอยู่ด้านข้างสองฝั่งนี้เราจะมอบให้กับคุณครูไปด้วยเลยเอาปรบมือตัวเองหน่อยครับ
ค่ะ โอ้โหน้ำใจไหลหลั่งความสุขท่วมท้นนะคะและแน่นอนนะคะวันนี้ค่ะเรามีดอกไม้สวยๆจากทางรายการของเรานะคะจากร้านบางกอกไฉไลรับจัดดอกไม้สดตลอด 24 ชั่วโมงสำหรับช่อนี้นะคะมอบให้เป็นที่ระลึกและก็เป็นการแสดงความขอบคุณให้กับคุณรัชดาพุ่มสุวรรณนะคะ เป็นตัวแทนจากเมืองไทยประกันชีวิตค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณค่ะ
แล้วอีกหนึ่งช่อนะคะมอบให้กับน่ารักมากๆน้องๆ
ค่ะและ
AF7 ค่ะ ทุ่มเทมากนะคะมาร่วมสนุกเล่นเกมนะคะ
มอบให้กับตัวแทนรับตัวแทนรับตัวแทนรับอู้จะตกอยู่ตกอยู่
ใช่ค่ะนะคะแล้วก็สำหรับเสื้อผ้าของเรานะคุณก้องขา
ขอโทษ หาเอามาเองค่ะ
ค่ะเอามาเองทั้งหมดเลยนะคะแล้วต้องขอขอบคุณ
อ๋อไม่ใช่เสื้อผมสูตรผมจาก G2000
เอาเหรอดูป้ายของฉันซิ
เธอเอามาเองไม่ใช่เหรอ
ไม่ตัวนี้ของเขา
G2000 เหมือนกัน
อ๋อค่ะสำหรับชุดพิธีกรหญิงต้องขอขอบคุณ G2000
Yes ออกเสียงให้ถูกนะคะ
อย่า
G2000
เด็กผู้ชายคนนี้กรี๊ดดังมากเลยแสบหูมากเลยนะคะต้องขอบคุณนะคะก็หวังว่าเทปพิเศษของเรานะ Speak Out Happiness Is นะคะจะส่งมอบความสุขแล้วก็เริ่มต้นปีใหม่ดีๆอย่างนี้ให้ความสุขกันเต็มที่แล้วก็แฟนๆ Speak Out ของเราอิ่มเอมกันนะคะวันนี้นะคะ
ครับ ยังไม่จบแค่นี้คุณท็อปฮะ
ค่ะ
ในช่วงท้ายเรายังมี showcase นะฮะของน้องๆทั้ง12 คนด้วยต้องติดตามชมอย่าพลาดไปไหนเลยนะครับ
ค่ะช่วงหน้าค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะคะขอบพระคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณทุกคน F7 เปลี่ยนเสื้อผ้า
ดู
F7 เปลี่ยนเสื้อผ้าเร็วเปลี่ยนเสื้อผ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าเร็ว